โอเคแล้วครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม อ่า ไม่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำการโปรโมทช่องช่องหนึ่งนะครับ ก็ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละนะครับ ผมได้ทำคิวแอนเอ้ยไม่ใช่ ผมบอกว่า อ่า อะไรคลิปสักอะไรสักอย่างนะครับ อ่าแป๊บนึงนะทุกคน ใครอยากให้ผมโปรโมทหรือทำอะไรคอมเมนต์ใต้คลิป อ่า ก็มีแบบว่าช่องนี้นะครับ โอเคครับ ช่องนี้ก็มี sub ประมาณ อ่าราวๆเอ่อ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อย ห้าสิบหก sub ก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ก็จะมีบางคลิปนะครับที่ผมดูช่องนี้อยู่นะครับ ก็ ดูคนดูดิ เยอะเกินผมจะจัดเลยอ่ะ ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ cover ด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นแบบคลิปรวมไปเลยนะครับ ผมเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง ก็ก็บ่ายกว่าๆแล้วล่ะ เอาจริงอ่ะ คือจริงๆมันบ่ายกว่าแล้ว แต่ว่าผมก็มาทำคลิปนี้ไงก็ นั่นแหละ ก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อะไรเนี่ย ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะครับ คือผมปวดท้องมากนะ ผมหิวมาก เอาจริงอะผมหิวจัดๆเลย ประเด็นคือแบบตังค์ผมหมด แล้วเหรอบอกว่าแบบ เมื่อเช้านี่ยังเยอะๆเยอะๆอยู่เลยนะ เอาจริงแบบตังค์ผมยังแบบยังเยอะๆตั้งแต่เมื่อเช้ามันหมดไปได้ไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวผมก็ได้กลับไปแล้วนะ กลับไปบ้าน ไปทำอะไรครับ นั่งซึมสิครับ ข้าวไม่มีกินทุกคนนี่ ช่วยกดไลค์กระทืบคลิปนี้ถึง สามร้อยไลค์นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ อ่าอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน นั่นแหละ ก็จะมีคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ลงได้สิบสี่นาทีแล้วนะครับ คลิปหนึ่งจะเป็นคลิป เกี่ยวกับทีมเมื่อกี้แหละ แต่ว่าคนละทีมนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคลิปนี้นะครับ สี่สิบนาทีนะครับ ก็เยอะอยู่
ตีเต็มแล้วนะครับ
เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยจัดๆเลย ไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงดี มันเหนื่อยมากๆเลยนะ การทำคลิป เพิ่งกลับมาทำ เพิ่ง คือผมเพิ่งกลับมาทำคลิปเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าคลิปเกมหรืออะไรผมก็ลืมหมดแล้ว เพราะว่าผมอยู่แต่ในบ้าน ช่วงนี้วุ่นกับการเรียนนะครับ ก็จะ มันจะมีเอ่อ อะไรล่ะ โอเค ฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีเพจแล้วนะครับ ผู้ติดตามก็ตามประมาณนี้เลยนะฮะ เอาแค่โทรศัพท์ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะรอ วันใหม่ก่อน เดี๋ยวผมได้ได้ไปเอา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเป็นอะไรเราติดตามด้วย ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปช่องนี้ เอ้ยไม่ใช่ ช่องนี้จะทำเกี่ยวกับเพลงบ้าง เกมบ้างมั้งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เขาเลยนะ แล้วแต่เจ้าของช่อง ก็ผมมาโปรโมทให้แล้วนะครับผม ก็กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับ ผมคลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะเพราะว่าหิวข้าวด้วยแหละ เออ ผมต้องกลับไปกินข้าวแล้วแหละ เยอะนะพูดดิดูดิ อันนี้แสงสีนะฮะ อันนี้ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีแน่นอน รอติดตามชม มันมันจะเรียกกันนี่แหละ คลิปหนึ่งของเขาเนี่ยเยอะกว่าของผมอีกอะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ๋อที่สำคัญนะครับ เกือบลืมมาลืมเดี๋ยวผมโปรโมทไปเลยครับผม อย่าลืมช่องอาจารย์ผมด้วยนะครับ อ่า สกลนครสกลนครออนทัวร์นะครับจะฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นการเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับต่างๆนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคไว้ไว้เพียงแค่นี้นะเดี๋ยวทุกคนก็ไปติดตามดูต่อแล้วกัน ผมก็ไม่อยากสปอย โอเค บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ